โรงเรียนภูทอกวิทยา เดิมชื่อโรงเรียนรวมน้ำใจวิทยา ตั้งอยู่เลขที่ 236 หมู่ 3 บ้านนาคำแคน ตำบลนาแสง อำเภอศรีวิไล จังหวัดบึงกาฬ เริ่มก่อตั้งเป็นโรงเรียนสาขาของโรงเรียนศรีวิไลวิทยา เมื่อปีพุทธศักราช 2536 มีเนื้อที่ทั้งหมด 37 ไร่ 1 งาน 58 ตารางวา ต่อมาหลวงตาแยงสุกาโม เจ้าอาวาสวัดเจติยาคีรีวิหารหรือวัดภูทอก พร้อมกับผู้นำชุมชน รวมทั้งประชาชนในท้องถิ่น ได้ให้ความช่วยเหลือด้านการสร้างอาคารเรียน และได้รับการอนุมัติจากกระทรวงศึกษาธิการ ให้ประกาศจัดตั้งเป็นโรงเรียนภูทอกวิทยา เมื่อวันที่ 14 มกราคม พุทธศักราช 2542 ปัจจุบัน ผู้อำนวยการโรงเรียนภูทอกวิทยาคือนายสุรจิตผิวงาม โรงเรียนภูทอกวิทยา มีครูและบุคลากรทั้งหมด 22 คน แบ่งเป็นข้าราชการครู 17 คน ครูอัตราจ้าง 3 คน และพนักงานราชการ 2 คน ปัจจุบัน โรงเรียนภูทอกวิทยา มีนักเรียนทั้งหมด 200 คน แบ่งเป็นระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 113 คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย 87 คน วิถีของโรงเรียนภูทอกวิทยา เวลา 7:45 น.ถึง 7:55 น.เราจะทำการเคารพธงชาติ
ภูทอกงามเด่นเป็นสง่า
เวลา 7:55 น.ถึง 8:10 น.นักเรียนทุกคนจะแยกย้ายเข้าห้องเรียนเพื่อทำกิจกรรมจิตศึกษา ในการทำจิตศึกษาแต่ละเช้า ครูจะให้นักเรียนนั่งสมาธิ หลังจากนั้นจะให้นักเรียนฝึกสมาธิโดยการขยับร่างกาย หรือเรียกว่าเป็นการทำเบรนจิม เพื่อเป็นการฝึกสมาธิให้นักเรียนมีสมาธิในการเรียนมากขึ้น เวลา 8:30 น.ถึง 12 น.จะเริ่มทำการเรียนการสอนในภาคเช้า เวลา 12 น.ถึง 13 น.พักรับประทานอาหารกลางวัน เวลา 13 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกา 15 นาที นักเรียนพร้อมที่จะเข้าห้องเรียน และทำบอดี้สแกน ซึ่งจะเป็นการทำสมาธิ โดยการยืน การนั่ง หรือการนอน ให้นักเรียนได้พักสายตาระหว่างวัน และได้ฝึกสมาธิ ฝึกจิต ให้นักเรียนมีความพร้อม และเตรียมตัวเข้าเรียนในภาคบ่าย เวลา 13 นาฬิกา 15 นาที ถึง 15 นาฬิกา 45 นาที เป็นกิจกรรมการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการหรือ PBL เวลา 15 นาฬิกา 45 นาที ถึงเวลา 16 นาฬิกา ปรนนิบัติพื้นที่ โดยกำหนดเขตพื้นที่รับผิดชอบของแต่ละระดับชั้น ทำความสะอาด ดูแลรักษาต้นไม้ และเตรียมตัวกลับบ้าน เวลา 16 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา PLC เป็นกิจกรรมที่ครูจะนำปัญหาในการเรียนการสอนแต่ละวันมาปรึกษาหารือกัน เพื่อหาทางออก ช่วยพัฒนาการเรียนการสอนให้นักเรียนอย่างมี
Weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.